เขียวเหนี่ยวใจ ปันปันสุทัตตา นุ่งบิกินีอวดหุ่นแซ่บเผยผิวออร่าสะท้าน เรียกว่าความแซ่บไม่แพ้ใครจริงๆค่ะสำหรับสาวปันปันสุทัตตาอุดมศิลป์ที่ไม่ว่าจะอยู่ในลุคไหนก็สะกดทุกสายตาได้จริงๆ อย่างล่าสุดสาวปันปันได้จัดทริปไปเที่ยวเกาะสมุย แน่นอนว่าเจ้าตัวต้องมีช็อตเด็ดมาอวดแฟนๆให้ได้ฮือฮากันอีกครั้ง หลังคว้าชุดว่ายน้ำวันพีซสีเขียวเหนี่ยวใจนั่งโพสท่าอวดหุ่นเป๊ะ เผยให้เห็นเอวคอดกิ่ว ผิวขาวใส ปล่อยพลังแซ่บชิวๆริมสระน้ำ บอกเลยว่าแซ่บเกินบรรยาย งานนี้ทำเอาเหล่าแฟนๆแห่เข้ามากดไลค์คอมเมนต์ชมความแซ่บสุดเป๊ะกันสนั่นเลยทีเดียวค่ะ